นั้นมันเลนที่สองอ่ะ แล้วมันคงจะวิ่งตรงแต่อีเทรลเลอร์มันคงหนักอ่ะ พอหักโค้งปุ๊บมันก็ไปชกไปดันเขาเลยอ่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อ คุณป้าเห็นเลยนะ
เห็นเลยเห็นกับตา
<laughs> ครับ อ๋อ ครับ
แต่ก็คือเขาเขาก็ไม่ได้เร่งเครื่องอะนะเพราะมันไหลมาตามสะพานอ่ะ
อ๋อ ครับ ก็คือรถเทรลเลอร์เนี่ยเขาอยู่ช่องไหนนะครับ
อยู่สามเลยเพราะว่าตอนตีโค้งเนี่ยมันต้องเข้าซอยเนี่ยมันเล็กมากอะ
อยู่อา อยู่ ครับ อ๋อ <chuckles> แล้วก็พอ พอเขาตีโค้งมาแล้วรถเก๋งอะ
ไอ้ไอ้คันนั้นมันก็จะวิ่งตรง ก็คงไม่ได้ทันมองว่าเทรลเลอร์กำลังกำลังจะเลี้ยวไง
อ๋อ ครับ
ก็เลย แต่เขาก็ ด้วยด้วยแรงรถวิ่งมาอย่างเงี้ย มันก็คงค่อยๆเบียดเบียดเบียดกันอยู่นั่นแหละ
ครับ <laughs> อ๋อ แล้วคุณป้าถ่ายรูปไว้ไหม?
ไม่ทันถ่ายตกใจ
อ๋อ แล้วมันชนกันดังไหมครับ เสียงดังไหม?
ไม่ดังคือคงคงโดนกระแทกแล้วก็เบียดกันไปเรื่อยๆอ่ะ
มัน อ๋อ อืม ครับ แล้วรถเก๋งเนี่ย คันสี สีอะไรนะ
คันสีแดงมั้ง
อ๋อเหรอครับ
แดงไม้แดงน่าจะแดงอะแหละ
อืม
อยู่เลนสอง
อยู่เลน สอง เหรอครับ
อ่าอยู่เลนสอง
แล้วมันจะตีวงได้เหรอ ถ้า ถ้าอยู่เลนสอง
ไม่ไม่เทรลเลอร์เทรลเลอร์อยู่เลนสามนู้นเออ
เทรลเลอร์ อา ครับ แล้วก็รถเก๋งอยู่เลน
เลนสองก็คงไม่ได้ทันมองว่าเทรลเลอร์มันมันจะตีโค้งอ่ะ เพราะโดยปกติเขาจะมาตีโค้งอันเนี้ยแล้วก็รอไฟเนี่ย
ครับ
คันอื่นก็จะหยุดให้เขาเข้าไง
ครับ
แต่พอดีอีคันนี้ก็จะวิ่งมาก็ลงเบียดกันไปอ่ะแหละ
แล้ว แล้ว แล้วมันมีรถคันอื่นจอดให้ทางรถเทรลเลอร์ไหม?
มีค่ะโดยปกติก็ก็จะจอดกันอย่างเงี้ย
อืม
หรือหรือบางทีในซอยเองก็ก็ต้อง หลบให้เขาห่างหน่อยเพื่อให้เขาตีโค้งได้อ่ะ
เทรลเลอร์นี่จอดอยู่ตรงนี้ไหมครับ หรือตรงนู้นนะครับ?
กำลังไล่ลงมาลงถึงตรงนี้แหละ
อ๋อ ครับ ตรง
ลงถึงเกือบไปตอโน้นนั่นแหละ แล้วเขาก็เลยจะตีโค้งเข้าอ่ะ
ครับ
ก็เลยเสร็จตีโค้งไม่ได้ก็คือต้องวิ่งกันไป
นิด อืม ครับ โอเค ยังไงขอบคุณมากครับคุณป้าครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรค่ะเห็นก็ตามเมื่อวานนี้แล้วก็คือกลัวกลัวกลัวเทรลเลอร์จะบี้เขาแต่เขาก็ไม่บี้คือ
เออ ครับ
แรงลงจากสะพานไปไกลๆอ่ะ
อ๋อ เพราะว่าเขา เขาขับมา เขาไม่ได้ใช้ความเร็วมากใช่ไหมครับ?
ใช่เขาเขากำลังจะตีอย่างเงี้ยจะตีโค้งอย่างเงี้ย
แล้วรถเก๋งนี่ใคร ใคร ใครเป็นคนขับนะ
ไม่เห็นค่ะเพราะว่าพอ
อ๋อครับ
เบียดกันไปเบียดกันมาคนก็พยายามที่จะ ให้เทรลเลอร์หยุดก็เขาก็คงหยุดแต่แรงแรงรถมันคงจะหยุดไม่ได้อะ
อืมครับ เพราะว่าเขา เขา เขาอยู่สูง เขามองไม่เห็น
ใช่อยู่สูงกว่า
โอเค ขอบพระคุณมากครับ
ไม่เป็นไรจ้ะ แต่ลองดูกล้องวง